ครับสวัสดีกันอีกเช่นเคยครับพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้ก็กลับมาพบกับอาจารย์มดรถแม็กคูโบต้าศรีสะเกษเราเจริญกันอีกเช่นเคยนะครับผม อ่ามื้อนี้พามา ชมเนาะการส่งมอบ รถไถ เป็น L สามหก ศูนย์แปด D T นะครับผม พร้อมอุปกรณ์สามชิ้นครับผม ครับสวยครับ สวยทุกขั้นเลยนี่ บ่แม่นอัน ที่ใครเอามาบ่ตัวนี้ นี่แหละคันนี้แหละแม่นแม่น อ่าจัดส่งโดยป๋าไข่ครับผมอ่ามาซอย มื้อนี้ครับขนส่งก็มีส่ง หลายคันครับพี่น้อง ก็ได้ ขนส่งจากทาง ศูนย์ราศีนะครับมาส่งซอยครับพี่น้องครับ อ่ะเปิดบัตรจัดเข้าไปครับสองคันครับ สองคันสบายสบาย คันนี้ก็ลูกค้าซื้อตามสภาพไปนะครับผม ก็ขอบคุณ เสี่ยใหญ่ นะครับผม ที่อุดหนุน สำหรับคูโบต้าศรีสะเกษกับจำหน่ายทั้งสดและผ่อนนะครับ บ่ว่ารถ บ่ว่าสิเป็นรถตามสภาพ ปรับสภาพ สนใจคันใดก็ติดต่อเข้ามาได้ครับ บ่ว่าสิเป็น แทรกเตอร์รถเกี่ยว บ่ว่าสิเป็นรถไถรุ่นน้อยรุ่นใหญ่ก็ติดต่อเข้ามาได้ครับ กับคูโบต้าศรีสะเกษเราเจริญ อ่ะ เอาขึ้นอีกคันหนึ่ง อ่าเป็น L สามหก คือกันครับ เป็น L สามหก ทั้งสองคัน นี่ก็จองไว้ได้นี่
บอก คือรถขายดีแบบ อ๋อมันก็ขาย
คันนี้ก็ สีสันสวยงามครับพี่น้อง เครื่องดีเกียร์ดีคัสซี่สวยครับพี่น้อง สนใจรถแบบนี้ก็เข้ามาติดต่อสอบถามกันได้ครับ กับคูโบต้าศรีสะเกษเราเจริญครับพี่น้อง อาณาจักรรถมือสองครับ ยินดีให้บริการพ่อแม่พี่น้องทุกท่านครับบ่ว่าสิเป็นลูกค้าทางไกลทางไกลก็ติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้เด้อครับพี่น้อง สำหรับช่องทางการโอนจองก็เป็นชื่อของคูโบต้าศรีสะเกษเราเจริญเท่านั้นนะครับผม ระมัดระวังกันเด้อครับ มิจฉาชีพหลายครับพี่น้อง อย่าฟ้าวโอนเด้อก่อนสิเห็นรถครับ ของดีราคาถูกบ่มีเด้อครับพี่น้องเด้อ
โอ้โห แต่ไฟบ่ขึ้นเพราะว่าโดนหลาย
มันหนักหัว มันหนักหัว หนักหัวเจาะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาพี่น้องไปก่อนนะครับพี่น้อง ขอพบพ้อกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ